สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2568 ค่ะ ใกล้ฮอดมื้อเข้ามาแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาเซียนส่องดาวนะคะ จะพามาฟังนำกัน โค้งสุดท้ายเซียนส่องดาวเพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ งวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เซียนส่องดาวเพิ่นให้ชุด 3 ตัว 594 ถ้าตัดก็จะได้ 9559 อยู่เนาะค่ะผู้ชม เอามื้อนี้มาฟังนำกัน เพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน เพื่อได้โชคใส่ปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม เอาไปฟังไปชมนำกันค่ะ
สวัสดีครับเซียนส่องดาวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอามาพี้ให้ก็ได้เฮา มีอะไรพี่น้องออกมาทงออกมาทา โอ้ นะครับ กับบรรยากาศดี
เย็นดีเนาะ
เอาทั้งพี้
ค่ะ
ครับผม ยืนทั้งพี้ก็ได้ หลบลมแม่หมูเพิ่นจะฮ้อน <laughs> ไปเก็บหยังละมาเมื่อกี้เนี่ย
เก็บผักขี้ขมครับ
ผักขี้ขม
ครับ
ผักสมผักขม
ครับ
ผักสมผักขม
เอามาแกงใส่ปลาเนาะ ครับ ก็ลวกกินกับป่นก็แซ่บค่ะ
มาหาเซียนส่องดาวแล้วท่านผู้ชมนะครับผม มื้อนี้ก็เดินทางมาอีกพี่น้องนะครับ มาให้ย้ำโค้งสุดท้ายให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชมนะครับ โอ้ งวดเขากะ เขายาวที่พี่น้อง นับเซียนส่องดาว นับเขายาว แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมา หลัก 10 ถือว่าเดินดี
ครับ
หลัก 10 บนถือว่าเดินดี หลัก 10 บน งวด 52 เนี่ยให้ 5 นับงวดที่ผ่านมานี่ ให้ 9 หลัก 10 บน นับสามตัว 594 ตัวเน้น
ครับ
นี่ นับท่านผู้ชม 594 นะครับ 594 เลขเด่นเลขวิ่ง 7 กับ 9 พี่น้อง เพิ่นเน้นให้คักคือ 94 งวดที่ผ่านมานี่ นะครับ ถ้าตัดเอาได้อยู่ที่พี่น้อง 59 95 เพิ่นบ่ได้จับให้ เพิ่นจับให้แต่ 94 แต่เพิ่นเน้นหลัก 9 นะครับ เน้นหลัก 9 หลัก 10 <laughs> เอา นะครับ เพิ่นให้มาแล้วพี่น้อง ชุดบนชุดล่างให้มาแล้ว มื้อนี้พามานะครับ ให้เพิ่นเน้น ให้เพิ่นย้ำให้อีก มั่นใจอยู่บ่งวดนี้
วานเข้าแล้วเด้
<laughs> บรรยากาศดีนะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศดี ลมดี ลมดี บ่ฮ้อน เอา มาทั้งพี้บาดนี่ ให้เพิ่นย้ำให้เอฟซีท่านผู้ชมนะครับ ชุดบน นับชุดบน บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ
บ่เปลี่ยน
เน้นชุดนี้เลย
ครับ
นะครับ เซียนส่องดาวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแนวทางคือบ่าวเฒ่าว่าท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบถูกใจ ครับ ตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
คิดว่ามาแล้วล่ะตัวนี้
สามนี่บ่
ครับ
โอ้
สิติดบนหรือสิติดล่างเท่านั้น
คิดว่ามั่นใจสามมา
ครับ
นะครับ เพิ่นเด่นตัวไหนมาตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ชุดบนนี่นะครับ เน้นตัวไหนมาตัวนั้นนะครับ ตัวเด่นตัววิ่งเพิ่นก็ถือว่า มานะครับ งวด52กับหาเนาะ
ครับ
หามาหลักสิบ งวดเมื่อกี้กับเก้า เก้ากับมาหลักสิบ
<laughs> ครับ
งวดนี้เด่นสาม
ครับ
ชุดบน3กับ4
ครับ
3กับ4จับคู่ตัวใดนะครับผม
สามตันถ้าสามมาเนาะ
ครับ
ก็35 36 37
ครับ ครับ
39ถ้าสี่มากก็46กับ47เท่านั้น
ถ้า4มาคือ46กับ 47ชุดบนเน้นคักๆคู่ใดชุดบนเนี่ย
ครับ มัก36 63
มัก 36 63มักชุดนี้เล่นบ่
ตัวเดียว ครับตัวเดียว ครับ
โอ้
คิดว่า
วงเลยบ่เอาวงไอ้
เอา
FC เพิ่นเลย นะครับ36เลยเด้อพี่น้องได้ชุดบน
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ชุดบนของเพิ่นนี่พี่น้องนะครับ กันล่างไว้น้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดบนนี่มา ตั้งแต่งวด61นะครับ61มาตรงๆนะครับแต่ว่าให้บนมาล่าง นะครับงวดต่อมากับ98ตรงๆ7887เพิ่นให้บนกับมาล่างงวดอันมาถึง98แล้วก็7887งวด73เพิ่นก็ให้บนมาล่าง37นะครับจับคู่กับบ่เข้ามา2งวด
ครับ
นับงวด52เพิ่นให้หาอยู่แต่บ่ได้จับ52งวด95เพิ่นก็ให้9จับเน้นให้94แต่ว่าชุด3ตัวเพิ่นคือ594ถ้าตัดเอาก็ได้95งวดนี้พี่น้อง เด่น3 3 6นี่กันไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อชุดบนนี่กันล่างไว้น้ำแน่ นะครับ35 36 37 39นะครับหลัก4 46กับ47ท่านผู้ชมผู้ใดมักหลัก4กับ46กับ47 3ตัวเลยครับเน้นคู่ใด3ตัว
มัก136
มัก136
คิดว่า
ตัดเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ3116นี่
ครับ
คืองวดที่แล้วนี่594นี่
<laughs>
<laughs> งวดที่แล้ว 594เห็นว่า
ก็ <laughs>
บ่ได้ตัดให้95
ดวงไฟดวงมันเนาะ
บ่ได้ตัด เน้นแตะ94เพิ่นให้ 594ถ้าตัดเอาก็ได้95นี่พี่น้องอันนี้ชุดบนเพิ่นเน้นชุด136แล้วก็ชุดล่าง
<laughs> ครับ ครับ
เอาบาท เอาวางคู่กันให้ FC ได้เบิ่งเลย
อ๋อ
นะครับชุดล่าง ยังเป็นชุดเก่า
ครับชุดเก่า
เลขเด่นเลขวิ่ง
ยังตัวเก่า
ครับ
วิ่งอันล่างวิ่ง8กับ 0เน้นที่ 0ครับ
8 กับ 0เน้นที่ 0ครับ
0มากกับ07 08 09
ครับ
ถ้า8มากคือ87กับ89เท่านั้น
ครับวงตัวไหนชุดล่างเนี่ย เน้นตัวใดคักๆ
มักตัวเดียวนี่
พี่น้อง
กลับตัวเอา
บ่าวเฒ่าเห็น09 บ่าวเฒ่าขึ้นมามักแห้งเลยล่ะ
ครับ <laughs>
แต่ว่าเซียนส่องดาวเพิ่นเน้น
ครับ
08นะครับคือ08กับ09เลยพี่น้องเด่นแต่ว่าถ้าเด่นคักๆคู่เดียวคือ 08นะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่าง8กับ0พี่น้องชุดล่าง
ครับ ครับ
นะครับ07 08 09ถ้าลัก8กับ87 89พี่น้อง นะครับ กลับตัวบอลหรือตรงๆกลับตัวนำ
กลับตัวเอาเนาะ <laughs> ครับ
กลับตัวด้วย
นะครับ
กันไว้แน่เพิ่นว่ากันไว้แน่
<laughs>
<laughs> นี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ไม่ให้เซียนส่องดาวเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้
ครับ
นะครับโค้งสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับท่านผู้ชม หาได้โชคพี่น้องหาได้โชคนำเพิ่น นะครับงวดวันที่2มกราคม2569นะครับ แต่ชุดบนนี่อย่าลืมพี่น้อง กันล่างไว้นำแน่นะครับ ถ้าผู้ใดมักชุดล่างเพิ่นเน้นคักๆก็คือ08 09นะครับตามมัก08
ครับ
ฝันย้ำอีกบ่ฝันย้ำอีกบ่
คิดว่าโอ้ คือสิได้แล้วล่ะ
คือสิได้แม่นบ่
<laughs> เออ <coughs>
เพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่าฝนเม็ดใหญ่ตกค่ำ
ครับ
ตกค่ำจนเปียก
สิบ่ได้จบเจืออยู่บ่งวดนี้
งวดนี้ <laughs>
<laughs> ฝันแบบนี้มันก็เข้าท่าอยู่เดะล่ะ
ฝันแบบนี้คือฝันดีอยู่
ครับ
เอาได้เฮอยู่แล้วล่ะเพิ่นว่า
ครับ <laughs>
หาได้โชคเนาะ
ครับ
หรือเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ผู้ใดมักลักพี่น้องลัก10บนเพิ่นนี่เดินดี
อืม
นะครับผู้ใดบ่มักชุดที่มันจับให้นี่หาตัวมาใส่3กับ4แต่ว่าคิดว่า3มาแล้ว
คิดว่า
โอ้3ดังแห้งพี่น้อง
ลอยลำหั้นนะสาม
3มันบ่
ครับ
มาแท้ละ
<laughs>
เอามาก็ได้เฮนำกันได้พี่น้องเด้อ ถ้าบ่มากะ
ครับ หงายหลัง <laughs>
หงายหลังนำกัน <laughs> เพราะว่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นก็เด่น3 คักนี่แต่ว่า3นี่ส่วนมากแต่ละเซียนเพิ่นจะเด่นล่าง
ครับ ครับ
แต่ว่าเซียนส่องดาวนี่ของเพิ่นเนี่ย ไปเด่นบน
ครับ
พี่น้องแต่ว่าก็บ่แน่
<chuckles>
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง จะมาบ่าวเฒ่าได้ย้ำว่า3นี่ให้ ชุดบนเพิ่นให้ติดล่างไว้นำถ้าผู้ใดมักพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าถ้าผู้ใดมัก ชุดล่างของเพิ่นชุดนี้ก็คือ นะครับ0พี่น้องนะครับเด่นล่างนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งล่าง8กับ0เด่นที่0นะครับ07 08 09นะครับ8คือ87 89กับ80นำนี่
ถ้าผู้ใดบ่มักศูนย์ก็หามาจับใส่นี่
789
ครับ ต้องติดล่าง
ติดล่าง789ตรงนี้
ครับ
โอ้3ชุดบนพี่น้อง3ตัว036 136เน้นที่136 36เม็ดเดียว
ครับ
นะครับชุดบนของเซียนส่องดาว
ครับ
มั่นใจคักลาเนาะ
ครับ
บรรยากาศดีอยู่ดีเนาะ
ครับ
บ่แดดปานใดมื้อนี้
ร้อนปานใด อากาศ
ข้าวโพดเพิ่นได้จักมื้อละข้าวโพดเนี่ย
ว่าใน 20 กว่ามื้อ
เออ 20 กว่ามื้อ หญ้าหลายอยู่เนาะ
ครับ
เออ
ลูกเขามันป่งเนาะ
ลูกเขามันป่ง เออ
ค่ะ
ก็สิปล่อยไว้จังซี่แหละต้นเขา
เออ ต้นเขาปล่อยไปนำมันบ่ จะข้าวโพดนี่จักเดือนก็ 2 เดือนบ่
2 เดือน
2 เดือนได้เก็บเกี่ยวพี่น้อง พอดีเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง
ครับ
นะ เพิ่นลงมาปลูกข้าวโพดอยู่พี้พี่น้อง นะครับ ลงมาปลูกข้าวโพด นะครับ เอา นะครับ มั่นใจคักๆ ชุดบน
136
136
ครับ
136 เด้อพี่น้องเด้อ ชุดสามตัวนี้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง นะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ นะครับ 036 นี่ถ้ามัก 036 136 นะครับ หลักสามเพิ่นมี 35 36 37 39 หลักสี่ 46 47 ชุดบน นะครับ ชุดบนอย่าลืมกันล่างไว้นำแน่พี่น้อง นะครับ นะครับ ให้หลัก 10 เล่นบ่สามนี่
คิดว่า
ชุดล่าง 07 08 09 87 89 ท่านผู้ชม ชุดบนนะครับ เน้น 36 นะครับ ชุดล่าง 08 เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับผม เอามาให้ย้ำให้นะพี่น้องเนาะ ย้ำให้เอฟซีโค้งสุดท้ายนะครับ หาได้โชคนำกัน <laughs> เอาขอบคุณเซียนส่องดาวครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ ให้โชคให้หมานต้อนรับปีใหม่นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ